เปิด
ปิดประตู
เปิดประตู
ปิด
เปิด
ปิด
เปิดประตู
ปิด
เปิด
เปิดทำไม
ปิด
ปิด
เปิดเปิดเลย
เปิดทำไม
กูจะเข้า
อ้าวไปไม่อยู่นู้นทำไมเล่า
ให้เล่น เล่นไปยังเล่นไปยัง
ยัง
ตบยุงยุงเยอะไหม ไปเยอะนะปีเนี้ย
โอ้โห ลูกผู้ชาย วิ่งหนีกันไปแถวเลย
อ้าวแน่ปล่อยเขาหัวหน้าเล่นไงก็ได้
พวกชายกระเบนเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะ
บังอาจ นี่จะว่าพวกข้าไม่ใช่เอาเบนเลยเหรอ
ใช่
บ้า
ทำไม
บ้าบอจริงๆเลย
ยังไง
นี่เราไม่ได้แพ้แล้วเว้ย
ฮะ
หนีมาตั้งหลักเว้ย
เปิดประตูหนีแบบนี้นุ่งกระโปรงดีกว่า
ฮะจะพูดอย่างนี้
เสด็จพ่อขอเวลาผ่อนผันไปก่อน ขอขอเวลาก่อนบอกว่าเราเราไม่ได้แพ้แต่ว่าเรานี่ไม่ตั้งหลัก
ก็นั่นไง
ไม่ได้แพ้ไม่ได้แพ้
ตอนนี้เราเสียเปรียบตอนนี้เราเสียเปรียบ
จะ
ขอเวลาขอเวลาเจ็ดวัน
ขอเวลาผ่อนผัน
ได้ได้ได้
เออ
ขอเวลาผ่อนผันเหมือนตอนที่เราจำนำเสื้อเพชรอะขอเวลาผ่อนผันก่อน
โอ้ยเหี้ย
เออเออเจ๊หญิงถึงไม่กล้าพูดอะไรอ่ะ
ช่วงนี้งานไม่มีบอกเขาไปก่อน
นี่เอาที่หมอปลาแหม จริงเลยเจ้
ตกลงกันได้หรือยังฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะถีบหน้าไอ้เหี้ยนี่แล้ว
เสด็จพ่อพูดไปก่อน
อะไรเนี่ย
พูดไปก่อนสิขอเวลาเจ็ดวัน
กูจำนำมึงซื้อเพชรแต่ตังค์มึงก็เยอะจะให้พ่อไปถ่ายก็ไม่ได้
ไม่ใช่
หาย
หมายถึงกองทัพเนี่ย
ฟังให้ดี ในยามนี้ข้าขอเวลาสักเจ็ดวัน ภายในเจ็ดวันนี้ ถ้าข้าไม่ออกไปตอบโต้เจ้าหรืออย่างไร ก็พวกเจ้านั้นก็ถล่มเมืองข้าได้เลยข้าขอเวลาไป
เสด็จพ่อบอกว่า พวกมันไม่ใช่คู่ต่อสู้กับเรามันไม่สมศักดิ์ศรีกับเราเดี๋ยวจะส่งคนที่มันด้อยศักดิ์กว่าเราที่มันด้อยกว่าเราเนี่ยไปสู้กับมัน
อ้าวเข้าใจเปล่าเดี๋ยวกูจะส่งคนไปสู้กับพวกเจ้าด้วยฟังเอาไว้
เออพูดสิ ไม่ใช่
เออ เล่นอย่างนี้เราอยู่แต่บ้านกันเถอะ
เสด็จพูดแบบนี้เราก็อายมาสิเราเป็นผู้ชายแพ้ผู้หญิง
ไม่ได้ ปะโถ
บอกว่าเป็นผู้ชายมาสู้กับผู้หญิงไม่สมศักดิ์ศรีเดี๋ยว
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้พ่อน่ะพูดอะไรไม่เป็นแต่งตั้งให้เจ้าเป็นเจ้าแทนพ่อแล้วถวายบังคมเพียงค่ะ
และขยันแต่งตั้งกันด้วย
คิดนานเผาเมืองเลยดีไหม
พวกเจ้าทุกคนฟังไว้ให้ดี
ยังไง
นี่
เออ
มึงนึกไม่ออกใช่ไหมว่ามึงจะพูดอะไรอ่ะ
ฝีมืออย่างพวกเจ้ามันไม่สมศักดิ์ศรีที่ข้าจะไปต่อสู้กับเจ้า
ใช่
ขอเวลาเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ที่ข้าหนีมาไม่ได้แพ้เจ้า
ยังไง เงียบดีจัง
จะส่งคนไปสู้กับเจ้า
อาจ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 จะยังไม่เข้ากันขออีกอาทิตย์ เราหยุดกันไปนานอย่างนี้แหละ
ขอเวลาเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ขอเจ็ดวันเดียว
จะส่งคนไปสู้กับพวกเจ้า
พูดให้รู้เรื่อง
อะไร
จะหัวเราะทำไม
อะไร
หนูไหวไหมลูก
อีกเจ็ดวันเดี๋ยวเราอาจจะเข้ากัน
ขอ ผม
เพราะ
ขอใหม่อีกทีพระเจ้าค่ะฟังไม่ทัน
น้องหญิง
เราหยุดกันไปหลายวัน
พ่อพูดเถอะ
เพราะว่า เพราะว่าเราสองคนเลิกเป็นเจ้าให้มันเป็นเจ้าเถอะลูก
เสด็จพ่อพูดดีกว่า
เราให้เวลาแค่เจ็ดวันเท่านั้น
เจ็ดวัน
เออ
ถ้าหากว่าไม่มีใครยก ท่านต้องเดินเป็นหน้ากอง
ได้
รู้ไหม
เข้าใจ
ใช่ เราขอเวลาเพียงเจ็ดวัน เราสัญญาว่าเราจะเล่นให้เข้ากันมากกว่านี้ ขอให้เจ็ดวันเท่านั้น
ไปเนี่ยพูดแล้วก็ไปเนี่ยจะยืนทำไมเนี่ยที่มาจูบก็เลย
ขอเวลาแค่เจ็ดวันแต่เจ็ดวันเราไม่ส่งดอกเลาะชุดขายไปเลย
เออ เดี๋ยวไม่ได้ โอ้ยเฮียกูมีแค่นั้น
ปล่อยแม่งไปเถอะเดี๋ยวไปหาสร้างใหม่
เสด็จพ่อ
จะบ้าอะไรกูไม่มีแฟนคลับ
แล้วมีเวลาแค่เจ็ดวัน
รู้แล้วลูก เพราะฉะนั้นละพ่อมีทางออกลูก
ยังไงพ่อ
พ่อมีพระสหายเป็นเจ้าเหมือนกันชื่อว่าสุริยา
พระองค์
ทหาร
พระเจ้าค่ะ
ครับผม
เจ้าสองคนคนใดคนหนึ่ง
ไปเลย
นำสุพระราชสารไปยังเมืองพระสหายของข้า บอกว่าให้ส่งคนมาช่วยเมืองข้าด่วนเลย
ไปค่ะ
เข้าใจไหม ไว้ใจได้ไว้ใจเถอะ
ไปเดี๋ยวพ่อ
ไปพักผ่อนกัน